สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะน้องเล็ก
สวัสดีค่ะ <laughs> หนาว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มื่อนี้ สามคนผัวเมีย
เออสามคนผัวเมีย
หน้าสดทั้งพี่ทั้งน้องพี่น้องจ๋า อาบน้ำแล้วใส่เสื้อผ้ามาเลยสีผ้ากันไปกินข้าวพี่น้อง แฟนน้องเล็กพาไปเลี้ยงอาหาร ก่อนอาหารเย็นเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิพากันไป ลอนดอนค่ะ
พรุ่งนี้
เดี๋ยวยายลินกับสิหาแนวสวยๆงามๆอยู่ทางลอนดอนมาฝากพี่ฝากน้อง ความแปลกใหม่เนาะค่ะเนาะยายลินบ่ได้เข้าในตัวลอนดอนหลายปีแล้วพี่น้องคันน้องเล็กกับแฟนเราบ่พาไปนำนี่ แล้วหา คันน้องเล็กกับแฟนบ่พาไปเนี่ยยายลินไปเองบ่เป็นดอกค่ะ ค่ะ แล้วก็หนาวด้วยเนาะเล็กเนาะทั้งหนาวทั้งฝนนี่
ใช่ ไปไม่เป็นละหลงเลยละจะบอกให้
ค่ะ
เหมือนขึ้นเขาอ่ะ เหมือนไปเขาอ่ะ
แม่นจ้างยายลินไปยายลินก็บ่ไปเด้ ยายลินไปบ่เป็น โง่แนวหมู่นี่โง่นี่ผู้พาไป ตั๋
ไม่ใช่ผู้พาไปสามีพาไป
วรถฟงรถไฟอยู่น้ำเขาเบิดพี่น้องเอ้ย
ยายลิ้น
พาหลงตะกี้เขาพายายลินหลงรถไฟแหม4-5 ทุ่มพากันนั่งกอจออยู่พี่น้องเอ้ยผัวไอ้เล็กกันปล่อยขับถีบอยู่ฝรั่งเนาะมันสูนมันกันโอ้ยตัวเอฟสนั่นหวั่นไหวแล้ววิ่งรถไฟไปพี่น้องเอ้ยหลง หลายปีแล้วล่ะ <laughs> สภาพอากาศเมื่อนี้ ค่ะ
หนาวแต่ยังไม่หนาวไม่หนาวเท่าปีที่แล้วยังไม่
เมื่อนี้ ก็พ่ออยู่พ่อไปอยู่เนาะเล็กเนาะ
ใช่ มันยังไม่ถึงขนาดแบบโหต้องใส่ถุงไม้ถุงมือต้องใส่กางเกงสองชั้นสามชั้น
จ้า ยังโอเคอยู่เดี๋ยวไปฮอดพับพักกันนะพี่น้องเด้อเมื่อนี้จะเขาสิพากินอีหยังดอก <laughs> สำนีก่อน <laughs> พี่น้องจ้าอย่าลิ้นมายืนแพแวอยู่ข้างอัน ริมตะลิ่งพี่น้องค่ะ นี่ก็คือพับร้านอาหารที่หมองยายลิ้นสิเข้าไปกินนะคะ น้องเล็กกับแฟนเข้าไปก่อนแล้วค่ะ อากาศดีดีพี่น้องจ้าเมื่อนี้ค่ะ บ่ถึงกับหนาวปานใดนะคะหรือแม่นว่ายายลิ้นใส่เสื้อผ้ากันหนาวแบบอุ่นก็บ่จักค่ะ ก็สิเป็น หม่องเรือ เขาจะเอามาจอดพักไว้นี่แหละพี่น้อง เป็นท่าเรือมารีนาหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายลินสิเอาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เอ้า พูนอยู่ทั้งพูนก็แม่นหม่องจอดเรือหมดค่ะ อยู่หม่องนี่เขาเอิ้นอยู่แฟลัมเด้อพี่น้องค่ะอยู่แฟลัม ขับรถอ้อมหิ้วอ้อมเขาไปทั้งพูนก็สิเป็น เมืองโพสมัตค่ะ เมืองอังกฤษนี่ก็เป็นตาอยู่ตาเที่ยวเป็นบางหม่องบางบ่อนอยู่ดอกพี่น้องค่ะ แต่ว่ายามหนาวนี่ก็บ่เป็นตาเบิ่งปานใดพู้นยามเป็นตาเบิ่งก็ยาม สปริงค่ะพี่น้องค่ะ ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะยายลินเข้าไปผับจะคาวก่อน นี่ล่ะเวลาอยู่ในผับพี่น้อง นั่งอยู่ไกลๆด้านหลังอันแฟนน้องเล็กนั่นก็พนักงานก่อสร้างเด้นั่นพี่น้องเขาเจ้าเลิกงานแล้วเพิ่นก็มานั่งดื่ม
นี่
แก้หนาว
ดูแฟนน้องเล็กน้องเล็กโชว์แฟนที่รัก ที่รัก Want to show my husband ใช่ไหมน้องเล็กได้แฟนหล่อไหมคะเห็นไหมบอกแล้วว่าน้องเล็กกับแฟนน้องเล็กหวงเห็นหน้าตาอย่างเงี้ยเออ
เวลามากินข้าวนำกันสามคนพี่น้อง อันคนเข้าใจว่ายายลินกับแฟนน้องเล็กนี่เป็นสามีภรรยากันเด้อ
ใช่ เพราะหน้านี้ไม่ให้
ไปไสนำกันเนี่ยเขาสิว่า อันยายลินกับอันแฟนน้องเล็กเป็นแฟนกัน
ก็แต่งตัวคือกัน
นี่แหละค่ะขี้ริ้วห่อทองของแท้พี่น้องจ๋าน้องเล็กนี่ล่ะเวลานางแต่งนางก็แต่งเวลานางบ่แต่งนางก็ไปจั่งซี้ล่ะ
ห่อทองนะทองเคหรือไม่ก็ทองม้วน ห่อไว้ไม่ให้ใครกิน
ช่วงนี้ก็สิเป็นนั่งดื่มรออาหารเนาะค่ะเนาะยายลินก็ บ่ได้ทันได้สั่งอิหยังดอกดื่มจักหน่อยก่อนค่ะ มื้อนี้ก็สิเป็นคลิปเบาๆชิลๆเนาะค่ะเนาะ พักฟังเรื่องราวไปจักระยะซะก่อนช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวฮอดเวลานั้นก็ค่อยสิมาเว้าเรื่องราวต่างๆให้พี่ให้น้องฟังอีกคือเก่ามื้อนี้ก็สิเป็นการนำเสนอ ชีวิตบางส่วนของ
ฝรั่ง
ยายลินหรือว่า ทางยุโรปเพิ่นใช้ชีวิตเวลา
แบบนี้ หลังเลิกงาน
เฮาออกมาข้างนอกเนาะค่ะเนาะก็เอาชีวิตอีกด้านหนึ่งในการ อยู่ต่างประเทศมาให้พี่ให้น้องได้เห็นนำก็บ่ได้มีอิหยังตื่นเต้นหลายดอกค่ะ ก็ เขาเจ้ากินจั่งซี้แหละบ่ต้องแปลกใจว่าเป็นหยังเวลาฝรั่งไปเมืองไทยน่ะจั่งค่อยไปนั่งดื่มอยู่ผับหรือว่าฝรั่งที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยสิใช้ชีวิตอยู่ในผับเสียมากกว่าเพราะว่าวิถีชีวิตของเพิ่นอยู่นี่เป็นแบบนี้พี่น้อง
ใช่
เว้าง่ายๆก็คือบ้านเราไปตัดอ้อยขุดมันสำปะหลังมาแล้วก็สิมาแวะก๊งเหล้านั่นแหมพี่น้อง
ใช่ ก็เหมือนอะไรว่าดูซุ้มยาดองอ่ะ
เออ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแต่ว่าในต่างแดน
ที่นี่ก็เป็นผับเจอผู้คน
มันอยากทรง มันอยากทรงดูดีแหน่พี่น้องเขาเจ้าก็มานั่งกินเหล้ากินเบียร์คุยกัน
คุย
ค่ะ เออ บ่าวก่อสร้างนี่ <laughs> ขี้ปูนเปื้อนขาส่งเต็มพี่น้องมาคือยายลินสมัยแต่กี้
แต่เขาได้เงินดีกว่าบ้านเรานะ ก่อสร้างที่เนี่ยเงินดีกว่าบ้านเรา
พนักคนงานก่อสร้างอยู่นี่เงินดีกว่าเฮ็ดงานอยู่ airport พู้นเด้พี่น้อง ค่ะ เหลือเข้าบ้านเหลือเข้าบ้านเป็นแสนๆพู้นเด้พี่น้อง ได้หลายกว่าพนักงานออฟฟิศเนาะ
ใช่ ใช่ถ้าทำงาน airport ได้เงินดีก็มีแค่เป็นสจ๊วตเท่านั้นแหละ
อืม
พวกสจ๊วต
คนเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่ประเทศอังกฤษบ่ว่าสิเป็นแผนกใดเด้พี่น้องเพิ่นได้เงินดีค่ะ
ถ้าใครได้ผัวก่อสร้างอย่าไปนู้ยไม่ต้องอายนะเงินในกระเป๋าเยอะไม่ต้องอาย
เงินเขาหลายพวกนี้พี่น้อง
อืม
หาหลายๆก็ใช้หลายกินหลายสำหรับคนโสดนะคะแต่ถ้าคนมีครอบครัวก็เป๋เมียได้เต็มที่คือกันจั่งหมู่ของยายลินนี่เนาะ
อืม อืม
ไอ้กิ๊กบ่เหรอ สามีเขาเป็นผู้รับเหมาพี่น้อง เพิ่นบ่อยากให้เมียเพิ่นเฮ็ดงานเลยเดะเธอมีหน้าที่ดูแลลูกเลี้ยงลูกไป
อืม
อยากกินหยังผัวพาไปอยากไปเที่ยวไสผัวเก็บเงินพาไปส่งให้แม่เฒ่าต่างหากเด้พี่น้อง ค่ะส่งให้แม่เฒ่าต่างหากเออเมียขอ15,000เพิ่นก็ให้15,000คนเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่ประเทศอังกฤษนี่ยอมรับ
เงินดี
ยอมรับว่าเงินดีแต่ว่าก็มีผู้เล่นผู้กินคือบ้านเรานั่นล่ะพี่น้องผู้ประหยัดผู้ใช้หลายเนาะค่ะเนาะหาได้หลายก็ใช้หลาย
แฟนน้องเล็กนะลูกพี่ลูกน้องเขาอะ เป็นเหมือนกันงานก่อสร้างเหมือนกัน
อืม
มีอยู่วันหนึ่งเขาขาดคนงานแล้วมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์
อืม
เขาก็เลยเอาเอียนไปทำงานด้วย
อืม
ได้กลับมา300 <laughs> เฉพาะนะ
น่ะ
ไม่ได้ทำงานเต็มชั่วโมงนะเหมือนบ้านเรานะที่ว่า8
300ปอนด์
โมงเช้าเลิก5 โมงไม่ใช่นะคือเขาไปประมาณ10
เออ
โมง9 โมง10 โมงเลิกบ่าย 2บ่าย 3ได้กลับบ้าน300 300 ปอนด์นะตีตอนณตอนนั้นถ้าตีเป็นเงินตอนนี้ก็ประมาณ12,000
แม่นนะ
แค่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ
ใช่เห็นไหมแต่ยังบอกเลยทำไมมันไปทำงานก่อสร้างว่าเงินดี
อืม
<laughs> แต่หัวเขาไม่ไป
ยายลินอยากเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่เมืองนอกเด้พี่น้องแต่ว่าเราต้องไปเรียนเอาใบ certificate แล้วบัดนี้ในประเทศอังกฤษมันบ่มีผู้หญิงเฮ็ดงานก่อสร้างเด้พี่น้องค่ะคันแม่นเพิ่นเปิดโอกาสให้มีให้เฮ็ดนะยายลินก็สิไปเรียนเฮ็ดเอาเดะแต่ว่าก็บ่แน่ใจว่าสิถือเจียงเหล็กไหวบ่เพราะว่าเจียงเหล็กอยู่เมืองนอกใหญ่พอกันกับฝรั่งหั้นล่ะ
ใช่ใช่ กลัวจะไปโดนลุมกันมากกว่าผู้หญิงคนเดียว
ข้อยย้านถูกรุมโทรม
ไม่หนูไม่ได้กลัวพี่ลินนะหนูกลัวคนที่ไปทำงานกับพี่ลินอ่ะกลัวมันจะหนีพี่ลินไม่พ้น
โอ๊ยเนาะหากินคนเว้าแหม <laughs> ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวยายลินก็สินำเสนอช่วงชีวิตในต่างแดนช่วงหนึ่งให้เบิ่งโปรดติดตามนะคะน้องเล็ก
โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะไปสั้นๆ
พรหมลิขิตจบแต่ชีวิตยายลินกับน้องเล็กยังไม่จบนะคะ
พี่น้องอาหารยายลินก็มีส่ำนี้ละค่ะ นี่ละส่ำนี้ละพี่น้อง
Yeah. I know, two in here. And then I went on to that record.
ของมิสเตอร์ เอียม what you got เอียม
That's called Mullen me.
Nachos with pork.
Oh, look lovely, yummy.
Yeah.
ไม้เนาะคำเยอะ
แซ่บแซ่บแซ่บ อันนี้สเต็กของน้องเล็ก น้องเล็กกินสเต็ก โอ้ตาแซ่บจ้ะพี่น้อง
หมูกินเนื้อค่ะ
โอ้ยบ้านหลังนี้เพิ่นประดับไฟคริสต์มาส งามงามพี่น้อง น้องเล็ก น้องเล็กกับสามีแล้วยางไปล่วงหน้าแล้วพี่น้องจ๋า งามเนาะค่ะเนาะ ช่วงคริสต์มาสนี่ประเทศอังกฤษเพิ่นเป็นตะเบิงเด้พี่น้อง ไฟหลายหลาย